วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายยศวัฒน์ ชัยวัฒนสิริกุล รองประธานกรรมการบริหารคนที่หนึ่ง ลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ณ ลานกีฬาอเนกประสงค์เทศบาลตำบลนาข่า อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยรองประธานกรรมการบริหารได้ชี้แจงภารกิจของกองทุนฟื้นฟู ตามแผนการดำเนินงานงบประมาณกลาง สองพัน ล้านบาท และทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกร ในการเตรียมความพร้อมที่จะเข้าติดตามงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมทั้งชี้แจงแนวนโยบายการดำเนินงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ทางด้านการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพเกษตรกร การแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร จากงบประมาณกลาง สองพัน ล้านบาท และกรณีการแก้ไขปัญหาหนี้สินธนาคารรัฐ ที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเกษตรกรสมาชิกจากจังหวัดขอนแก่นและอุดรธานีเข้าร่วมรับฟังเป็นจำนวนมาก